สวยอะ เป็นแบบเป็นถนนที่ feel แบบเกินยังวะ feel อย่างโบราณบ่
แม่นประมาณนั้นยุค 90
feel แบบ ยุค 90อะ feel โบราณ
แม่น
feel ไม้ feel ใหม่อะมีแต่ใหม่อะ
มึงถ่ายยังเนี่ย
ถ่าย YouTube
เอาเหรอ
เออ
กูอุตส่าห์นินทาปลากระป๋องเมื่อกี้
นินทาวา
มันใส่ทองพี่ฝ้ายซื้อให้
อยู่ไหน
เฮ้ยพี่ฝ้ายเอามาดูมาดูไอ้มึงมาอยู่กับพี่ฝ้ายมึงได้ทองเลยเหรอ
มาอยู่2 เดือน2 เดือน
มีแต่ของสวยๆเนี่ย อันนี้ร้านวินเทจทุกคน เออ
อุ้ย
feel วินเทจอะซัมมาปิ
นี่เบิ่ง
ร้านซัมมาปิอุ้ยน้องรักสวย เอ้ยตะมุตะมิ
เกิน เฮ็ดบ่สนใจ
อุ้ยอันนี้น่ารักจัง มันก็ผม ไหนไหม มันบ่เข้ากับชุดไอ้ดอกว่า
แม่น
สวัสดีถนนเชียงคานตอนกลางคืนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มค่ะทุกคนค่ะ ตลาดเปิดหมดแล้วนี่แล้วเราก็แต่งตัวมา แต่น้องรักไม่มีชุดใส่ก็เลยใส่ชุดนี้ไปแทนนะคะดูโอ้โห โอ้โห ของกินเยอะแล้วก็คนเต็มถนนเลยคึกคักมากเลย ทุกคนค่ะ สวยอ่ะ เป็นแบบเป็นถนนที่ feel แบบเกินยังวะ feel อย่างโบราณบ่
แม่นประมาณนั้นยุค 90
feel แบบ ยุค 90อะ feel โบราณ
แม่น
feel ไม้ feel ใหม่อะมีแต่ใหม่อะขนาดห้องพักอะยังเป็นใหม่ทุกคนค่ะแล้วก็ไม้แบบ renovate แบบสวยอะ จริง เดี๋ยวยางไปเรื่อยๆพุ่น ดาราท่านหนึ่งของเรา ไปหอดพุ่นแล้ว ฝ้ายแมวเป้าพุ่นนะ
ก็ละครับ
บาปอง
จะเป็นได้ไอ้กระเป๋าสะพายใหญ่เนาะ
มึงถ่ายยังเนี่ย
ถ่าย YouTube
เอาเหรอ
เออ
กูอุตส่าห์นินทาปลากระป๋องเมื่อกี้
นินทาวา
มันใส่ทองพี่ฝ้ายซื้อให้
อยู่ไหน
เฮ้ยพี่ฝ้ายเอามาดูมาดูไอ้มึงมาอยู่กับพี่ฝ้ายมึงได้ทองเลยเหรอ
มาอยู่2 เดือน2 เดือน
250ครับเมื่อเช้า
250ครับ
เฮ้ยอย่าพูดดิ
เจ็บตามากเลยอ่ะ
2 เดือนได้ทองใส่
เอออย่าเพิ่งไปอันนี้
มึงอาจจะโดนคนเล็กน้อย
อ๋อ เป็นไงบ้างครับ
โอ้ยเพิ่นก็สุดเพิดเบิ่งว่ะ
มาดามคนหนึ่งมาเดิน พามาดาม
พามาดามมาเดิน ถนนคนเดินเชียงคานนะคะ เป็นครั้งแรกของน้องรักเลยที่เคยมานะ เนี่ยแบบดีอ่ะบรรยากาศดีอ่ะบ่หอนบ่หนาวด้วยทุกคนค่ะ ข้างหลังอ่ะโคตรดีอ่ะ ข้างหลังน้องรักไปปั่นจักรยานมาเว้นเนี่ยถึงตะเว้นข่อยตกดินอ่ะ แบบพระอาทิตย์มันใกล้สิ โทษยังพระอาทิตย์ใกล้สิตกอ่ะเออแล้วบรรยากาศดีมากนะ
ตก
โอ้วัยรุ่นโคตรเยอะคุณเขาแซวผู้สาว เจ๊
มาดามถึงล่าง โอ้โห ทำถึงล่าง
เดินเล่นไปกันต่อนะ
กันเนี่ยกับอีที่ไปเสร็จละ
ไม่เห็น ไม่รู้ว่าแวะกินอันนี้อย่างไง
อยู่กับผมโบครับ
เหรอ
แม่นครับ
โยกกันไทยใช่ไหม
เหรอ ไป มาดามเราตามมาดามของเราไปต่อ อ้าวมาดามหาย
นู้นด้านหลัง
อ้าวเหรอเดินนำหน้ามาดามได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวยืนอยู่เนี่ย
ตั้งแต่มานี่เสียไปจักบาทแล้วหมายถึงว่าตลาดเนี่ย
ไม่ค่อยได้ซื้อเลยบอกอีหลีแมน
บ่
เพราะว่าไอ้เน้นปั่นจักรยาน feel แบบ เน้น feel อันเนี้ย feel ออกกำลังกาย feel แบบ feel ชมธรรมชาติ
ชมบรรยากาศ
ใช่ชมบรรยากาศแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเน้นคลิปมากกว่า ไม่ได้เน้นใช้เงินนะ แต่ว่าของสวยมีแต่ของสวยๆเนี่ย อันนี้ร้านวินเทจทุกคน เออ feel วินเทจอะซัมมาปิ
นี่
ร้านซัมมาปิมาดามค่อยไปแล้ว อุ้ยสวยมากวินเทจ feel วินเทจอะไอ้ไฟ
ก็นี่แหละร้านไอ้ร้านไอ้เลย ถ่ายรูปก่อน หมดไปจากบาทแล้ว
มึงเบิดไปจากบาทแล้ว เสื้อเลยบักอันนี้ไลฟ์ก็ไก่ไลฟ์ก็ไอ้
โอนหายแน่นนะประมาณ1,000 กว่าบาท
คุณไม่ซื้ออย่างวะ
ซื้อของ
ข้างบนมีเสืออยู่ตัวหนึ่ง แม่นเนาะ
แล้วก็ตัวนี้ตัวนึง
แม่นเนาะ
เดี๋ยวไม่วะ
อันนี้ยืมไปเพื่อนเงินต่างหากต่างหาก
เออ เดี๋ยวเราขอเล่นคอนเทนต์ตรงนี้แป๊บนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยเดินกันต่อนะคะ โอเค
หมดเงินไปเท่าไหร่แล้วครับ
ฮะ
หมดงบไปเท่าไหร่แล้ว
เมื่อกี้เหรอ
ตั้งแต่มาอยู่ตลาดเนี่ย
อู้หลายบาท
<laughs> สองสาวไปไหนครับเนี่ย
สองสาวเหรอ นี่
เอ้ยสามสาวโอ้สี่สาว โอ้
ไม่สามสาวแล้วกับอีกพ่อใหญ่คนหนึ่งตบ ปอยอ่ะเอา อย่าไปทราบพ่อใหญ่เรา
เฮ้ยเบิ่งเบิ่งด้านหลังอันนี้ แล้วจะซื้อแต่ของกิน
อันนี้ของกินแล้วเหรอเนี่ย อุ้ยน้องรักสวย เอ้ยตะมุตะมิ เกิน เห็นบ่สนใจ คุณอาข้างในเลือกเรียบร้อยนะคะ
ไปแล้วข้างใน
ยางเบิ่งก็น่า
เนี่ยถ้าใส่แล้วสวยฉันจะใส่อยู่นี่ใส่แล้วก็เม็ดเปล่า
หนูไม่อยากใส่แบบยาวแบบเนี้ย ถ้าใส่ก็จะเป็นแบบเดทไปเลยอ่ะ
นี่
เฮ้ยอันนี้น่ารักจัง มันก็ผม ไหนไหม มันบ่เข้ากับชุดไอ้ดอกว่าอีหลี
แมน
ว้าว so beautiful โอเค ไม่สวย อันนี้สวยนะ
น้องรัก
อะคะ อะไรอีกเจ้านี่มันน้องมันแนงอีหลีเนาะ แล้วไหนบอกว่า จะไปแค่ร้านของกินไง แวะมาทำไมอะ
มีอะไรที่เห็นด้วยกันสักครั้งไหม
แล้วแวะมาทำไมอะมัน อันนี้ร้านเสื้อผ้าไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ของกินนะ
ไปไปออกไปออก
เมื่อกี้ได้อะไรมาครับ
ได้รองเท้า
ไหน
เพราะว่าใส่รองเท้าเข้าไป
อ๋อ
ได้เกิบไม่ใช่รองเท้า
เจ้านี่แวะทุกร้านอีหลีเนาะ
ฮะ เรารักษาสุขภาพค่ะเราก็ต้องกินผลไม้
โอ
เห็น้เปล่า
รักษาสุขภาพแต่ว่ากินไม่เลือกร้าน
เลือกร้านอยู่
แบบเห็นร้านไหนหยุดร้านนั้น
โอ้ยผลไม้รวมไม่รู้จักเขาที่
โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย
กินไหมเอาแตงโม
กระท้อนกับผลไม้รวม แล้วก็แตงโม
ใช่แล้ว
เป็น160 บาทค่ะ
กินได้ก็ดีใจครับ
โอ้จ้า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 
ใคร ไม่ใช่นี่ลวงใส่แต่ของหวานเด้อ
<laughs> ใช่แล้ว
แปลกใจมากเลย
นี่ของหวาน
แมน
ไม่มีของหวานเรา
เคยตรวจไหมเบาหวาน
<laughs> มันยังไม่เป็นหรอก
แล่นใส่แต่ของหวาน
กินก๋วยเตี๋ยวน้ำตาลประมาณครึ่งโลอะ
เออ ตำบักหุ่งกะ
เรากินยังไงไม่อ้วนไง
เออ โอ้เบาหวานแห้ง
ใช่
ตำบักหุ่งน้ำตาลเครื่องครก
ใช่แล้วเพราะว่ามันไม่อ้วนฮะ
ทำไม
เดี๋ยวเราซื้อของไปแล้วเราไป
ไปนั่งชิลอยู่ที่พักกันแหละ
นั่งกินชิวๆกันนะคะใช่ อยู่ที่พัก พอดึกๆมาจะปั่นจักรยานเล่นนะคะทุกคน
ใช่แล้วทำไม่เมา เมากราฟเก๊กฮวย นี่เอามาแล้ว
บักเอาโมมึงไปไสมา
อุ้ยกระตา เบรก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 บักลาคำเพง
อันนี้รถไอ อันนี้รถไอ
รถอ่างไหนรถอ่างไหน
ฮะ
รถเจ้าจอดที่ไสรถเจ้าห้าง
ว่าล่ะ
ไม่ อันนี้รถไอครับมึงเว้น มันขับดีมันเบรกอยู่ มึง
แล้วขวดนี่ไงนี่ไง
คุณใบเฟิร์นเดี๋ยวมาดูใบเฟิร์นก่อน
อุ้ยชนหน่อย
เขาซื้อ3 ขวด
ไปไหนมา
กินแล้ว
ไปไหนมา
กินจนตาลอยเหรอ
ฮะ
กินอันนั้นจนตาลอยเหรอ
หรอ ไปขับจักรยานมาส่วนเนาะเด็กๆค่อยไปขับ
สามรอบแล้ว
แล้วไปขับน้ำเด็กๆก่อน
ปวดห้อนอ่ะบอกเลย
เนี่ยไอทายยูทูบมาตั้งแต่จะหอดหุ่น
หากระตังอยู่หาเสือผาไปให้ย่าอยู่
ได้อยู่พรุ่งนี้อยู่อีกคืนใช่ไหมหรือไปกลับบ้าน
ไม่กลับพรุ่งนี้ตื่นกลับบ้านเลย
อ๋อกลับเหรอ นึกว่าอยู่อีกคืนไง
แล้วงบหมดแล้ว
อืม
ไปนั่งเล่นชิวๆวะ
มากินน้ำเปล่าอ่ะ
นั่นนะป้ากูก็มีเอาหมด
เออขอน้ำเปล่านะ
จ้ะ
เกี่ยวฮ้อนไหมวันเนี้ย
เจ้าหมูกระทะดีกว่าไหม
ร้านนู้นอะ
นี่
ร้านเราอะ
พี่แนนเสื้อ
อุ้ยมันไกลโพด
พี่แนนเสื้ออะไรนะ
ไม่เนี่ยออกไปหน้าซอยเนี่ย
ปวดขา
เนาะ หมูกระทะครับช่วยสนับสนุนหน่อยครับไม่มีตังค์ครับ
ก็เมื่อคืนว่าจะกิน
เฮ้ยผัวกับเมียเถียงอะไรกันวะ
ตอนเมื่อคืนอะว่าจะกินแต่พอกลับไปอีกทีหนึ่งร้านปิดไม่ได้กินเลย
โถ่ ร้านปิดโอ้โห
เสียใจมากเลยร้านหมูกระทะปิด
โอ้ยอะไรวะ ร้านปิดได้ไงวะ
ไปอย่าง
ไม่นั่นบอกของดี
ฮะ
ของดีนี่นี่เชียงคานนี่นี่
เฮ้ย
เห็นไหม
ของดีเชียงคาน
ใช่แล้ว
จับมาเบิ่งกันน่ะจับมาเบิ่งกันน่ะ
จะหามนะ
จับมาเบิ่งได้บ่ค่ะ
อย่าหามอย่าหาม
จับมาเบิ่ง
ชอบแบบไหนจับไม่ได้พี่เขา
ว้า
ดูอันเล็กก่อนแล้วกัน
อันใหญ่
คนป่วย รู้ไหมอันนี้มันใช้กับอะไร
เว้ยไอ้เนี่ยก็เลย
นี่อันนี้เอาไว้
ป้าจะมันสนุกเลือกเนาะ
อ๋อเนี่ยเปิดเบียร์
แมนที่เปิดเบียร์นะคะ
ใช่ไม่ใช่ของบูชา
เหรอ
อย่าเอาไปเล่นนะ
ที่เปิดเบียร์
เอาไว้เปิดเบียร์ดังแง่ไอ้สิแม่
หยิบอีกอันนึงเนี่ย
เดี๋ยววันนี้น้องรักขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะเพราะน้องรักหิวข้าว เดี๋ยวจะกินข้าวกันก่อนนะทุกคนค่ะใช่เดี๋ยวดึกๆไปขับปั่นจักรยานกันต่อนะคะวันนี้ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย